อันกับกับบ่โทษว่าอันนี้ดอกเพราะว่ายายบ่ได้เข้าหาหมู่สองมื้อเลยเดะ คุณแม่เสากำลังรับชมคุณแม่เสาก็ได้ จะไปด้วย วันนี้รู้เรื่องสิก็ออกแล้ววะ ก็เลยออกหนีจากเพิ่น <laughs> ฟังบ่รู้เรื่องเนาะ <laughs> ด้วยนะครับ ที่ตอนเที่ยงเข้าไป เข้าไปไม่ที่ คนที่เธอชอบ รักชอบ เอาเท่านั้นล่ะเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> ยาว มันทั้งฟังทั้งไปบ่ <laughs> พอท้องหลางถึงคลินิกแล้วคลินิกแล้วบ่ <laughs> ฟังไปฟังไปเออยาวไปยาวไปเพื่อนนี่เพราะว่า แล้วบ่ได้ส่ง เดี๋ยวอั่น เดี๋ยวจั่งค่อยสิส่ง สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆยายมาแล้วนั่นอันดีตัวเราเฮ็ดดีดียายยังคิดว่าอยู่โอ้ยเฮ็ดแบบคุณเหมียนนี่สบายดีเด้คิดว่า <laughs> มาอีกแล้วมาตามหาเวลาอีกแล้ว <coughs> ไปหานางเอกมาแล้วเหรอหรือยังบ่ทันได้ไป เป็นคนอารมณ์ดีอยู่คุณแม่บุญมี คุณแม่บุญมีอารมณ์ดีเว้าดีลมประมันนะ คนก็ไปจับเอาว่าซั่นโลละซาวบาทเขาจับไปขาย อันติดตามลองเบิ่งหั้นนะ เฮ็ดบ่เป็นลองทดลอง <laughs> ทดลองเบิ่ง แม่ฟังอยู่ครับ <laughs> ถึงคลินิกแล้วครับ ผม <laughs> เราเว้าเราเว้าอารมณ์ดีนำผู้นั้นผู้นี้เรา คุณแม่บุญศรี เพราะฉะนั้นแล้วก็ ธุระเราอะ ยังยังคุณหนูจินบ่ยังอยู่ครับ สวัสดีนะจ๊ะคุณพ่อสนั่น มาให้กำลังใจยายเนาะก็ขอบคุณหลายๆ แล้วจ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณมากๆถึงเวลาแล้ว ขอบคุณมากๆทุกคนนะจ้าเป็นจั่งใด สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มือหนึ่งผู้หนึ่ง มือหนึ่งผู้หนึ่ง เป็นอยู่บ่เซานี่ก็ได้ โอ้ย สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆ ยายมาแล้ว สวัสดีจ้า คุณยายจอย สวัสดีนะจ๊ะ เชิญจ้า เชิญครับ คุณพ่อทองหลาง ขอให้โชคดีนะครับ คุณพ่อทองหลาง คนหล่อเอ๋อ แล้วเที่ยวไปเที่ยวมาเราก็ได้ แล้วไปดีเที่ยวไปเที่ยวมาหายาย ไปบ้าน มื้อนี้ มื้อนี้อั่น อบเอาขนาดเลยคือฝนสิตกอีก เดี๋ยวนะ สุจินต์แซ่โก ส่งกำลังใจค่ะ แม่กับไม้กำลังรับชม สวัสดีนะจ๊ะ เจ๊น้อยเนาะกำลังรับชม แม่สมาน สวัสดีคุณทองหลางจ๋า คนที่เธอรักชอบคู่ บัดถ้าเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นเร็วหั้นนะ คาดว่า คาดว่าก็ คันมัน คันเราได้เฮ็ดไปจั่งซี้ก็อาจจะบ่โดนปานใดเนาะ อันแม่บุญมีก็ยากไปหาอัน <laughs> หาผีเสื้อน้อยด้วยนะครับ ที่ตอนเที่ยงเข้าไป เข้าไปไม่คนที่เธอรักชอบ เดี๋ยวจ้าผีเสื้อตัวน้อย ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ตามหาเวลาเนาะ เราก็ตามหาตลอดเวลา ก็เป็นบางมื้อได้ว่า ไปหานางเอกบ่พระเอกนี่เนาะ พระเอกไปหานางเอกเลยจ้า เห็นแต่ดวงตาแวบๆ เลยยากหลายอันหลายอย่าง สวัสดีค่ะแม่มา มาช้าไหม แม่ คุณแม่เขียนครับ ยังไม่ได้ไปไหนหรอกครับ คุณแม่อยู่นี่ อยู่นี่ หมวยนาทอง กำลังรับชม อันกับกับบ่โทษว่าอันนี้ดอกเพราะว่ายายบ่ได้เข้าหาหมู่สองมื้อเลยเดะมีหัวใจ โอ้ย สดชื่นแจ่มใส คุณแม่สมันนะ ครับคุณแม่เขียน <coughs> ยายก็อ่านนำบ่ทันเนาะสวัสดีเล่า <laughs> ลาวบ่ได้สนใจอิหยังเลาอารมณ์ดีตลอดกำลังใจเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะ คุณสม คุณสมศักดิ์โอ้ยายยายว่าอัน คุณอันนั่นหั่นเลาภาษาอังกฤษเนาะยายลองเฮ็ด คุณคำไม้กำลังรับชม คุณคำไม้ดาวเรืองเนาะนะ ครับคุณแม่เขียน <coughs> ยายก็อ่านนำบ่ทันเนาะสมันไปเฮ็ดอันนั้นอิหยังล่ะมันอยู่เครื่องแท่นนะ แบบอันผสมปูน ผสมปูนนั่นให้ขอบคุณหลายๆ คุณเหมียน คุณเหมียนคนสวยเดินทางแล้วบ่สวัสดีนะจ๊ะ อันหน้าที่คือบ่ขึ้นจักเทื่อเว้ากับเด็กน้อยเขา เขาก็บ่รู้จักดอกเพราะว่าเขาก็บ่เคยเนาะเขาบ่เคยเฮ็ด ไม่เยอะไม่เจอบ่ลูกกำลังกำลังกำลังดีเล่า <laughs> ลาวบ่ได้สนใจอิหยังเลาอารมณ์ดีตลอด สักครู่ สวัสดีค่ะ คุณสนันค่ะ สวัสดีค่ะ ดีใจนะ <laughs> ดีใจ ดีใจ ดีใจมาก มีดอกไม้ดีเล่า <laughs> ลาวบ่ได้สนใจอิหยังเลาอารมณ์ดีตลอด อันกับกับบ่โทษว่าอันนี้ดอกเพราะว่ายายบ่ได้เข้าหาหมู่สองมื้อเลยเดะมอนนอนเพิ่นว่า มอนนอนนี่เพิ่นบ่เกลือเพิ่นว่าเนาะซอยเนาะหลายคนซอยหลายคนให้พรพรนั้นก็จะประเสริฐ เพราะว่าแต่ละคนก็มีบุญว่าก็ถือว่าดีอยู่ดอกค่อยรู้จักไปอยู่ค่อยค่อยเข้าหาผู้นั้นผู้นี้ได้ไป หาไว้แล้วแต่ว่าบ่ได้ส่ง แล้ว <coughs> ว่าแม่นหนีแล้วติซั้นดอก โอ๊ย ยาย ยายว่า โอ๊ย บ่เห็นดวงตาเพิ่นไปแล้วซั้น <coughs> แล้ว จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ถึงเวลาแล้ว ขอบคุณมากๆ ทุกคนนะจ๊ะ เอ้า ว่าแม่นนอนหลับยังอยู่บ่นี่ คนที่เธอรักชอบนี่ สวัสดีครับ คุณแม่เสากำลังรับชม คุณแม่เสาก็ได้ มี อันมื้อนี้ยายก็ว่าอยู่ดอก มีแต่ผู้รับชมหลายอยู่ มาหลาย มันเป็นมืดๆ เนาะ โอ้ย ขาดปัดๆๆๆ อยู่ ฟังบ่รู้เรื่องบัดนี้ อ้าว ว่าคุณแม่มันเป็นหยัง เน็ตบ่ดีบ่ เลยถามมันน่ะ คน